แม่กง แม่กงมีตัวงองูเป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้น ง่ายมากเลยนะครับ แล้วมาดูคำที่สะกดด้วยแม่กงกัน ยออุงอยุง มออุงอมุง ไม้โทมุง ยออางอยางสอเอียงอเสียง ตอแองอแตง ปอสระโองอโปง ไม้เอกโป่ง มอสระเอืองอเมือง ยุง มุ้ง ยาง เสียง แตง โป่ง เมือง เห็นไหมครับน้องๆ ตัวสะกดจะอยู่ท้ายคำเสมอ ตัวงองูก็คือตัวสะกดในแม่กง มีตัวงองูเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับ
ได้เวลามาผสมคำกันแล้วนะคะ น้องๆรู้ไหมว่าคำนี้ผสมแล้วได้คำว่าอะไร
กออุงอ กุ้ง กุ้งไม้โท กุ้ง
เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่ากุ้ง มีกอไก่เป็นพยัญชนะ มีสระคือสระอุ มีงองูเป็นตัวสะกดในแม่กง และมีวรรณยุกต์โท ผสมรวมกัน แล้วอ่านว่ากุ้ง น้องๆชอบทานกุ้งกันมากใช่ไหมคะ เพราะมันอร่อยและมีคุณค่าทางอาหารมากอีกด้วยชบาก็ชอบค่ะ
คำนี้ผสมแล้วจะได้คำว่าอะไรเอ่ย น้องๆทางบ้านช่วยกันคิดสิครับ ชอ อางอ ช้าง ช้างไม้โท ช้าง แปรนแปรนแปรนแหมคำนี้ก็คือพี่นั่นเองครับ อ่านว่าช้าง มีชอช้างเป็นพยัญชนะ สระอา และมีงองูเป็นตัวสะกดในแม่กง มีไม้โทเป็นวรรณยุกต์คำนี้อ่านว่าช้างนั่นเองครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ารูปร่างหน้าตาของช้างเป็นยังไง
มาดูซิว่าคำนี้น้องๆจะคิดกันออกไหม เริ่มเลย
วอสระอี งอ วิ่ง ไม้เอก วิ่ง
เก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่าวิ่ง มีวอแหวนเป็นพยัญชนะ มีสระคือสระอิ มีงองูเป็นตัวสะกดในแม่กง มีวรรณยุกต์เอก ผสมคำกันแล้วได้คำว่าวิ่งนั่นเองค่ะ
คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ น้องๆช่วยพี่ใบตองผสมคำหน่อยสิครับ
ตอ
สระเอ ยอสระอี งอ เตียง เอ๋น้องๆเริ่มเข้าใจกันแล้วเหรอครับเนี่ย เก่งมากๆเลยอะคำนี้อ่านว่าเตียง มีตอเต่าเป็นพยัญชนะ มีสระเอีย แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดก็คืององู ไหนบ้านใครมีเตียงบ้างเอ่ย มีกันหลายคนเลยนะครับ
คำนี้เราจะผสมได้เป็นคำว่าอะไร น้องๆช่วยชบาคิดหน่อยสิคะ
ก
กอ
อา
อางอ
งอกาง
กาง
กอเอ
กอ
งอ เกง
กางเก
กางเก ง
ง โอ้โห น้องๆเก่งจังเลยค่ะ คำนี้มีกอไก่เป็นพยัญชนะ สระอา และสระเอ และมีตัวงองู เป็นตัวสะกดในแม่กง เมื่อผสมกันจะได้เป็นคำว่ากางเกง เยี่ยมไปเลยค่ะน้องๆ
แม่กงมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวอื่นจำได้ง่ายมากเลยครับน้องๆ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดกันค่ะ ซึ่งมาตราตัวสะกดตัวแรกที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะนั่นก็คือมาตราแม่กงนั่นเองค่ะ มาตราแม่กงนะคะ สำหรับมาตราแม่กงตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับมาตราแม่กงที่คุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ จะสะกดด้วย งองูค่ะนักเรียน มาตราแม่กงของเราจะมีตัวสะกดก็คือตัวงองู ซึ่งตัวสะกดของเรานั้นนะคะ จะอยู่ท้ายสุดของพยางค์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะนักเรียน นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง ตอเอียงอเตียง อีกรอบค่ะ ตอเอียงอเตียง ต่อไปค่ะ กออุงอกุงไม้โทกุ้ง อีกครั้งค่ะนักเรียน กออุงอกุงไม้โทกุ้ง ต่อไปค่ะ ลอองอลอง กอองอกอง ลองกอง อีกครั้งค่ะนักเรียน ลอองอลอง กอองอกอง ลองกอง ต่อไปค่ะ ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวา อีกครั้งนะคะ ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวา เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนกับตัวอย่างที่คุณครูนำมาฝาก นักเรียนลองสังเกตสิคะ คำว่ากลาง คำว่ากลาง พยัญชนะต้นก็คือ พยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นก็คือกอไก่ ซึ่งสระที่คุณครูใช้ก็คือสระ อา และตัวสุดท้ายเราจะเรียกตัวสุดท้ายนี้ว่าตัวสะกดนะคะ ซึ่งตัวสะกดที่คุณครูใช้ในวันนี้ก็คือตัวงอ งูนั่นเองค่ะ เราจะอ่านว่ากอ อางอ กางนะคะนักเรียน เช่นเดียวกันค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่าเกงนะคะก็คือ กอไก่ และสระที่คุณครูใช้ก็คือ สระเอ และตัวสะกดที่คุณครูใช้นะคะ ก็คือ งอ งูนั่นเองค่ะ เราก็จะอ่านว่ากอ เอ งอ เกง ก็จะรวมกันได้ว่า กางเกง นั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ตัวสะกดของคุณครู ก็คือตัวที่อยู่ท้ายสุดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะนักเรียน เห็นไหมคะ ตัวสะกดของคุณครูจะอยู่ตัวสุดท้ายเลย ซึ่งตัวสะกดงองูนี้ เราจะเรียกว่าอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองค่ะ ซึ่งมาตราแม่กงของเรานี้นะคะ ตัวสะกดคุณครูก็ได้พูดไปเมื่อสักครู่แล้วว่าคือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือตัวงองูนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่า ลอ อิ งอ ลิง เห็นไหมคะ ตัวสะกดของคุณครูจะอยู่ข้างหลังสุดเลย กอ อางอ กาง ไม้โท ก้าง เห็นไหมคะ ต่อไปคำว่า ช้าง เห็นไหมคะ คำว่าช้าง คำว่าแข็งแรง เห็นไหมคะ คำว่าแข็งแรง ก็จะ มีตัวสะกดเป็นงองูอยู่ข้างหลังสุดเลยนะคะ และคำว่า แมลงนะคะ มะแรง เห็นไหมคะ จะมีตัวสะกดคืององูอยู่ข้างหลังสุดเลย จำไว้ว่าตัวสะกดของเรานั้น จะอยู่ข้างหลังสุดนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะนักเรียน คำแรกค่ะ ก อ างอ กาง ก เอ งอ เกง กางเกง ต่อไปค่ะ ก ร อะ กระ ป ร โอ งอ โปรง กระโปรง ร อ งอ รอง ทอ เอา เทา ไม้โท เท้า รอง เท้า ต่อไปค่ะ หอ นอ อะ งอ หนัง สอ อือ สือ หนังสือ ต่อไปค่ะ ขอ เอีย งอ เขียง ต่อไปค่ะ ยอ อา งอ ยาง ลอ โอ บอ ลบ คุณครูขอแทรกนิดนึงนะคะนักเรียน คำว่าลบนี้นะคะ เราจะใช้สระโอใช่ไหมคะ เราจะใช้สระโอ แต่เมื่อสระโอมีตัวสะกด เราจะเปลี่ยนรูปสระโอ สระโอจะหายไปเลยนะคะนักเรียน จะเหลือแต่เสียงไม่มีรูปนะคะ คำต่อไปนะคะ ตอ เอีย งอ เตียง ต่อไปค่ะ ก ลอ อ งอ กลอง ไม้เอก กล่อง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ม อะ มะ ม อัว งอ ม่วง ไม้เอก ม่วง มะม่วง สุดท้ายค่ะ ก ลอ อ งอ กลอง ค่ะ นักเรียนมาสังเกตอีกคำนะคะ คำว่ากลองนี้นะคะนักเรียน ถ้าไม่มีวรรณยุกต์มันก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ แต่พอเราเติมวรรณยุกต์เข้าไปเป็นกลองความหมายก็เปลี่ยนทันทีนะคะ ก็คือกลายเป็นกล่องกระดาษที่เราใส่ของนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ กางเกง กระโปรง รองเท้า หนังสือ เขียง ยางลบ เตียง กล่อง มะม่วง กลอง เก่งมากค่ะนักเรียน ไหน คนไหนสามารถตอบคุณครูได้บ้างคะว่าตัวสะกดเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า อยู่ตรงกลาง หรืออยู่ข้างหลังเอ่ย ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย ตัวสะกดของเราก็จะอยู่ข้างหลังนั่นเองใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มาดูคำว่ากล่องสิคะ ตัวสะกดของเราก็คือจะอยู่ข้างหลังสุดเลย พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสุดนั้นเราจะเรียกว่าตัว สะกดนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน สำหรับงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีคำให้นักเรียนนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะที่คุณครูให้นั้น จะสะกดด้วย มาตราแม่กง ทั้งนั้นเลยนะคะนักเรียน ซึ่งมาตราแม่กงนี้คุณครูได้พูดไปแล้วว่า สะกดด้วยตัวอะไรนะคะ ใช่ค่ะ สะกดด้วยตัว งองูนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งคุณครูจะมีคำให้นักเรียนทั้งหมดอยู่ 20 คำนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเอาคำของคุณครูทั้งหมด 20 คำนี้นะคะ ลงไปจดในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนคัดลายมือและจดลงในสมุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำนะคะ นักเรียน โดยการอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าฝึกอ่านนะคะ นักเรียนฝึกอ่านฝึกสะกดให้คล่องๆนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านตามคุณครูสักหนึ่งรอบกันก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำ คำแรกค่ะ ก อุ งอ กุง ไม้โท กุ้ง อ่านตามได้เลยค่ะ ก อางอ กาง ไม้โท ก้าง ต่อไปค่ะ ก อำ กำ ลอ อะ งอ ลัง กำลัง ยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ นอ อางอ นาง ต่อไปค่ะ กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง ต่อไปค่ะ ลออิงอลิง อโองอโองไม้เอกโอง วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง ตอเอียงอเตียง สอเอียงอเสียง ออางออางไม้เอกอ่าง นออะงอนังไม้เอกนั่ง ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม พยัญชนะต้นสองคำนี้นะคะเราจะอ่านกวอางอกวาง ชอางอช้างไม้โทช้าง มอองอมอง กออะกะ ลออะละ มออะงอมัง กะละมัง ขออางอขางไม้โทข้าง กอแองอแกง ถออะงอถัง ยอดเยี่ยมมากค่ะนักเรียน ให้นักเรียน ทำลงในสมุดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนมากค่ะที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ